สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโค้ชดีมอีกแล้วนะคะ จาก Fitness Lifestyle สาขาเซ็นทรัลโคราชค่ะ ร่วมกับ เอ็น อาร์ อาร์ ยู นะคะ หรือว่าราชภัฏโคราชในโครงการ Fit at Home นะคะ พาพี่ๆยืดเหยียดกันได้ที่บ้านนะคะสำหรับท่าโยคะง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองค่ะ ก็ต่อจากนะคะสัปดาห์หรือว่าคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะคะ ที่ดีมพาเล่นในซีรีส์ของ Sun Salutation นะคะ แล้วก็ล่าสุดเลยนะคะ เราเรียนรู้นะคะในซีรีส์ของ Sun A นะคะ วันนี้ค่ะดิมมี part ต่อมาฝากนะคะ หรือเราเรียกกันว่า Sun B นั่นเองค่ะ Sun B นะคะ ความยากของมันเลยก็คือเราจะยัง keep Sun A นะคะ ในการ jump to plank หรือว่าเพิ่ม option ในการเกร็งท้อง แล้วก็กระโดด jump มาทางด้านหลัง แต่ว่าซีรีส์นี้นะคะ เราจะมีอีกหนึ่งท่าค่ะ เป็นไฮไลท์เลยมาฝากพี่ๆกันนะคะ ท่านี้มีชื่อท่าว่า Warrior One หรือท่านักรบแบบที่หนึ่ง ก่อนอื่นนะคะ ดีมจะพาพี่ๆฝึกในท่า Warrior One กันก่อนเนาะว่าการจัด alignment นะคะ หรือว่าการโฟกัสท่าโฟกัสแบบไหน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่างนะคะ มารวบรวมกันให้อยู่ใน Sun B ค่ะ โอเค พร้อมนะคะ เดี๋ยวลองมา warm up ด้วยท่า Warrior One กันก่อนเลยค่ะ set up อันดับแรกนะคะ ให้เรายืนที่ด้านบนนะคะของเสื่อก่อนเช่นเดิม วางเสื่อตามลายนอนเลยค่ะ แยกเท้าออกนะคะ set up เป็นท่า Mountain Pose ก่อนเลยเชิดอกเปิดไหล่ จากนั้นค่ะวาดแขนขึ้นก่อนเพื่อ warm up หัวไหล่ในท่า Extend Mountain Pose หย่อนก้นค่ะ พับตัวลงจากข้อสะโพกงอเข่าเล็กน้อย วางมือในท่า forward fold โฟกัสนะคะ ดิมจะใช้ขาข้างที่อยู่ด้านหน้ากล้องก่อนนะคะ หรือพี่ๆจะใช้ขาด้านใดก่อนก็ได้ค่ะ ก้าวเท้านะคะ ไปด้านหลังหนึ่งก้าวยาวๆ ให้อยู่ในท่า leg lunge เช่นเดิมแบบนี้ คราวนี้นะคะ เราจะต้องเช็คท่า leg lunge ให้ดี หรือถ้าพี่ๆมีกระจกทางด้านหน้านะคะ ลองเช็คว่าปลายเท้าหรือฝ่าเท้าทั้งสองข้างของเรานั้นจะต้องไม่ต่อกันนะคะ จะต้องมีช่องว่างระหว่างเท้าเล็กน้อย จากนั้นนะคะให้เรากดข้อสะโพกลง งอเข่าด้านหน้าแล้ว balance ตัว ใช้มือประคองหัวเข่าหนึ่งข้าง แล้วยกตัวขึ้นมาแบบนี้ก่อนได้ เป็น easy option นะคะ สังเกตขาด้านหลังเหยียดตรงไว้เลย ข้อสะโพกนะคะจะต้องกดลงตรงกลางนะ ได้แบบนี้แล้วค่ะ ให้เรา balance ตัวนะ แล้วค่อยๆปล่อยมือ ลองยื่นขึ้นไปทางด้านบนให้ศอกแนบกับใบหูเลย relax ปลายนิ้วมือ relax ข้อมือสบายๆ หน้ามองตรงกระดูกสันหลังตรงกับกระดูกต้นคอค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ ยังเกร็งหน้าท้องไว้อยู่ จากนั้นลองสลับข้างดูเนาะ พับตัวมาทางด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะ วางมือให้อยู่ในท่า leg lunge ก้าวเท้ามาทางด้านหน้าค่ะ forward fold สลับข้างนะคะ ก้าวขาอีกหนึ่งข้างไปด้านหลัง ให้อยู่ในท่า leg lunge เช่นเดิม กดข้อสะโพกเกร็งท้องไว้ จากนั้นค่ะ คราวนี้ใครทำได้นะคะ ไม่ต้องใช้มือประคองเข่านะ ให้เรายื่นมือค่ะ มาทางด้านหน้าสองข้างเลย แล้วค่อยๆ roll up ยกตัวขึ้น สองแนบกับใบหูค่ะ หน้ามองตรงเหมือนเดิม แล้วลองงอเข่าด้านหน้ากดข้อสะโพกลงตรงกลาง เพียงเท่านี้ค่ะ ให้เราโฟกัสนะ เชิดอกขึ้นแล้วเขม่าท้องไว้เช่นเดิม ขานะคะ ถ้าใครยังก้าวกว้างไม่ได้แบบนี้ค่ะ ลองแคบกว่านี้เล็กน้อยได้เนาะ เพียงเท่านี้ค่ะ ได้แล้วนะคะสำหรับท่า Warrior One ค่ะ หรือว่าท่านักรบแบบที่หนึ่ง ต่อมานะคะ ดีมจะเอาท่านักรบแล้วก็ Sun A นะคะ ซีรีส์ของคลิปที่แล้วค่ะ มารวมกันให้เป็นซีรีส์ของ Sun B เนาะ เพิ่มความยากเข้ามาค่ะ พร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ มา Set up นะคะ ให้อยู่ในท่า Mountain Pose ก่อนเช่นเดิมนะเท้าแยกออกกว้างเท่าช่วงข้อสะโพก เกร็งท้อง เกร็งก้น เชิดอก เปิดไหล่ หงายหน้ามือมาทางด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าแล้ววาดแขนขึ้นค่ะ เป็นท่า Mountain Pose เหมือนเดิม เงยหน้ามองที่ปลายนิ้วมือได้ จากนั้นค่ะ ซีรีส์นี้เราจะเพิ่มความแข็งแรงของขาให้เรา warm up ก่อนนะคะ โดยท่า Chair Pose ค่ะ ให้เรา image เหมือนเรานั่งเก้าอี้ไปทางด้านหลัง ล็อกเข่าตรงกับข้อสะโพกไว้เหมือนเดิม ค่อยๆหย่อนตัวลงแบบนี้ ศอกแนบใบหูไว้ ค้างท่าไว้ประมาณ สาม ลมหายใจหรือ สาม วินาที ได้แล้ววาดแขนออกช้าๆค่ะ แล้ววางมือไว้ที่ข้างฝ่าเท้าค่ะ ให้อยู่ในท่า forward fold เช่นเดิม จากนั้น jump to plank เงยหน้า แล้วเกร็งท้อง จัมเท้าไปทางด้านหลังแบบนี้เบาๆ ยกศอกอกแตะพื้นค่ะ จาตุลังกา ถึงพื้นแล้วสไลด์ตัว up dog เหยียดแขนเปิดไหล่ใครไหวค่ะ ให้ยกหน้าขาลอยเหนือจากพื้นแบบนี้เหมือนเดิม จากนั้นค่ะ ชันเข่าตั้งจมูกเท้า ยกสะโพกโด่งขึ้นสูงในท่า downward facing dog ค้างท่าไว้นะ สาม สอง และหนึ่ง คราวนี้เราจะไม่จ้ำมาด้านหน้านะคะ ให้เราเลือกก้าวเท้าหนึ่งข้าง มาให้อยู่กึ่งกลางฝ่ามือก่อนกลับมาในท่า leg lunge จากนั้นค่ะเราจะไปกันที่ Warrior One นะคะ หรือว่าท่านักรบแบบที่หนึ่งที่เราฝึกมาเมื่อกี้เลยเนาะ Check up นะคะ ปลายเท้าไม่ต่อกันเป็นเส้นตรงกับเท้าด้านหลัง ให้ขาแยกออกกว้างเข้าช่วงข้อสะโพกเหมือนเดิม ล็อกเข่าเปิดออกด้านนอกเล็กน้อยไม่บิดเข่าเข้าด้านในนะคะ หรือโฟกัสให้ตรงกับปลายเท้าด้วย ได้แล้ว balance ตัวค่ะ เหยียดแขนขึ้นมาทางด้านหน้าหายใจเข้า หายใจออก roll up ค่อยๆยกตัวขึ้นช้าๆ สองแนบกับใบหูแล้วลองกดข้อสะโพกลง เราจะรู้สึกตึงที่ต้นขาด้านหน้าของขาด้านที่อยู่ด้านหลัง ค้างท่านี้ไว้หรือใครไหวให้เพิ่มการเชิดอกค่ะ back bend หรือเอนตัวไปทางด้านหลัง นับ สาม สอง และหนึ่ง low down กลับลงมาช้าๆค่ะ คราวนี้เราจะเปลี่ยนข้างค่ะ โดยการก้าวเท้าไปทางด้านหลังเลย set up ให้อยู่ในท่า full plank เช่นเดิม เปลี่ยนท่านะคะด้วยจตุลังกา จากนั้นค่ะเชิดอกเหยียดแขนด้วยท่า up dog ตั้งจมูกเท้าค่ะ ยกข้อสะโพกโด่งขึ้นสูงด้วยท่า down dog สลับข้างนะคะ ให้พี่ๆก้าวเท้าอีกหนึ่งข้างมาทางด้านหน้าเช่นเดิม ก้าวมายาวๆแล้วกดข้อสะโพกลง ปล่อยมือช้าๆ balance ตัวแล้วยกตัวขึ้นค่ะ สองแนบใบหูเหยียดแขนตรง เงยหน้าตัวตรงหลังเหยียดตรงไว้ แล้วกดข้อสะโพกลงให้ได้มากที่สุดเช่นเดิมค่ะ พี่ๆท่านใดไหวนะคะ back bend ค่อยๆเชิดอกเอนตัวไปด้านหลังช้าๆ ค้างท่าไว้แบบนี้นับ สาม สอง และหนึ่งค่ะ กลับมาที่ท่า set up คราวนี้ให้เราก้าวเท้ามาทางด้านหน้า roll up ตัวขึ้นช้าๆ extend mountain pose แล้ววาดแขนลงค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการเคลียร์ท่าช้าๆค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองมาทำแบบต่อเนื่องนะคะ แบบเร็วๆสักหนึ่งรอบนะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลย โอเค พร้อมค่ะ Set up Mountain Pose ค่ะ เชิดอกเปิดไหล่เกร็งท้องเกร็งก้น หายใจเข้าวาดแขนขึ้น Extend Mountain Pose หายใจออกค่ะอ้าขออภัยค่ะ เราลืมอีกหนึ่งท่านะคะ อย่าลืม warm up ต้นขาด้วยท่า Chair Pose โอเค จากนั้นค่ะ forward fold เงยหน้าแล้ว jump to plank ยุบศอกค่ะ เอาอกไปแตะที่พื้นเบาๆ สไลด์ฝ่าเท้าวาง เหยียดแขนเชิดอกค่ะด้วยท่า up dog ตั้งจมูกเท้าชันเข่า ยกข้อสะโพกโด่งขึ้นสูง downward facing dog คอสงอเข่า หย่อนข้อสะโพกไปด้านหลัง ก้าวเท้าขึ้นมาด้านหน้าหนึ่งข้าง จากนั้น easy option จับยกตัว หรือวาดแขนขึ้นได้เลย ค้างไว้นับ สาม สอง และ หนึ่ง low down วัดแขนลงมาช้าๆ สลับข้างนะคะ ก้าวเท้าไปด้านหลัง set up อยู่ในท่า full plank ยุบศอกอกแตะพื้นค่ะจาตุลังกา วางเข่าค่ะ วางหน้าขาช้าๆ up dog ตั้งจมูกเท้า ยกข้อสะโพกโด่งขึ้นสูง downward facing dog สลับขาค่ะ โยนเข่าทิ้งข้อสะโพก ก้าวเท้าอีกหนึ่งข้างขึ้นมาทางด้านหน้า กดข้อสะโพกลงไว้ เกร็งท้อง แล้ว roll up ดึงตัวกลับขึ้นมาช้าๆ สองหน้าใบหู relax มือ เอนตัวเล็กน้อย ค้างท่าไว้ สาม สอง และหนึ่งค่ะ จากนั้น set up กลับมาก้าวเท้าขึ้นมาคู่ขนานกันเป็น forward fold roll up วาดแขนขึ้นช้าๆ extend mountain pose แล้ว low down ลง สามารถฝึกได้นะคะ ท่านี้ สามถึงห้า รอบค่ะ หรือขึ้นอยู่กับสมรรถภาพทางกายของพี่ๆแต่ละบุคคลเลยนะคะ อย่าลืมนำไปฝึกกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ